เมนูวันนี้ยำถั่วพลูค่ะ วัตถุดิบถั่วพลู หอมแดงซอยค่ะ พริกขี้หนูหั่น หมูสับค่ะ กุ้งค่ะ ปรุงด้วยกะทิค่ะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ มะนาวค่ะ ขั้นตอนการยำค่ะ ใส่มะนาว น้ำปลา และน้ำตาลมะพร้าว คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่น้ำพริกเผา คนให้เข้ากันค่ะ ใส่หัวกะทิ พริกขี้หนู หอมแดงซอยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่หมูสับค่ะ ใส่กุ้งลงไป คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่ถั่วพลูลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำถั่วพลู ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ